ด่วน GM แจกฮีโร่ฟรียกเซิร์ฟทุกตัว ใครอยากได้ตามมาเลยครับแหมผมพูดเมื่อกี้นี่เนี่ยเหมือน hard sell มันแบบว่าขายของอะไรเงี้ยจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้แจกทุกตัวหรอกเพราะว่ามันเลือกหนึ่งตัวจาก จากกี่ตัวไม่รู้แหละ แต่ผมพาไปดูในกิจกรรม AIC 2022 นะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมี scoreboard นะครับให้เราทายผลนั่นเองนะครับโดยสมมติเราทายผลแต่ละทีเนี่ยเราก็จะได้คะแนนมานี่นะครับ โดยคะแนนเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้นะครับ คะแนนนะครับสามารถเอาไปแลกของได้นี่นะครับ กดไปที่แลกคะแนนบนขวาเลยครับ อ้าวเฮ้ย เออเนี่ยขึ้นพอกดไปแล้วจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีของรางวัลให้เราแลกมากมายเลยนะครับ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะ ก็เหรียญเพชรแดง ชิ้นส่วนรูนตาเชิญฮีโร่เนี่ยสิ่งที่ผมบอกไงแจกฮีโร่ฟรียกเซิร์ฟ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกนะครับว่าฮีโร่ฟรีเนี่ยอ้าวเดี๋ยวตาเชิญฮีโร่เนี่ยอ่ะมีกี่สายอะไรวะตาเชิญฮีโร่เนี่ยแจกตัวไหนบ้างนะครับกรอบโปรไฟล์ AIC กล่อง AIC กล่อง AIC สองพันยี่สิบสอง บัตรเช่า skin นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับ แต่ว่าทุกคนอย่าลืมอะไรนะครับเพราะว่าของจำนวนนะครับมันมีจำนวนจำกัดนะครับผมดู เก้าหมื่น โอ้โห แม่ง จำกัดขนาดนี้อย่าจำกัดเลยดีกว่าครับ <laughs> แม่งมีกี่ล้านวะเนี่ย โอ้ my god โดย ตาเชิญฮีโร่นะครับ มันจะต้องใช้ทั้งหมด ห้าพัน เหรียญเลยนะครับ ถ้าเหรียญเนี่ย แล้วเหรียญจะหาได้จากไหนล่ะเดี๋ยวกดกลับไปก่อนครับ เอ้าจิบหาย กดไปที่ AIC ไหมครับ นี่ครับเหรียญก็ได้จากการโหวตนั่นเองนะครับ ก็โหวตทีมที่คุณชอบนะ ผมก็จะโหวตแต่ทีมไทยนะอันนี้ ง่ายๆนะคุณโหวตตามผมอ่ะได้แน่นอน เอาค้างอะไรวะเนี่ย เนี่ย B C L F เนี่ย เฮ้ย กดโหวตไปแล้ว แล้วกดแฟลชครับ เนี่ยโหวตตามผมได้แน่นอน แล้วโปรแกรมมันก็จะ กิจกรรมนี้มันจะเออหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะเออมันกดโหวตไม่ค่อยได้ เฮ้ย โหวตดีวะสัตว์โอ้ยโทษโทษ เนี่ยโหวตโหวตตามผมครับโหวตตามผม โหวตตามผมได้แน่นอน ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ช้านะ เพราะว่ากิจกรรมมันเอออะทุกคน เอช พี กับวัน เฮ้ย มันสั่นอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห อย่าสั่นดิ เพื่อนคอร์ด โหวตตามผมนะครับโหวตตามผม โหวตตามผมครับโหวตตามผมเลยครับ อันนี้คือกิจกรรมจบแล้วนะ อุ้ย โอ้โห บอกว่า โหวตตามผมครับ เชียร์ทีมไทย มีแชมป์ไปกว่าครึ่งนะครับ เนี่ย คะแนนเราก็จะได้จากการกด กดโหวตนั่นเองนะครับ แล้วก็กด แล้วก็จะมีอีกทางหนึ่งก็คือการกดรับคะแนนนั่นเองกดกดวิธีรับคะแนนครับ บนบนขวาเนี่ย มันจะมีได้จากการเข้าสู่หน้าเชียร์นะครับ วันหนึ่งก็จะได้ห้าสิบคะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเชียร์หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ก็กดรับไปนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ก็ถือว่า ทำกิจกรรมสูงสุดต่อวันแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณสองร้อยสี่สิบนะครับประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องการเท่าไหร่ครับ เราต้องการทั้งหมด ห้าพัน นะครับ ตีกลมๆไปสมมติเราได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหม เอาสองร้อยห้าสิบนะครับไปหารกับ ห้าพัน ได้เท่าไหร่ครับ คิดกลมๆสองร้อยสิบ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบสองถ้าจะใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบวันนั่นเองนะครับคุณถึงจะได้ตราเชิญฮีโร่ไปนี่นะครับจริงๆแล้วมันต้องได้มากกว่านี้ประมาณอ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันประมาณนี้ก็คุณก็จะได้ตราเชิญฮีโร่ไปนั่นเองนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาแจกฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับเพราะว่ากดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกเราด้วยว่า แจกอีหยังบ้างนะครับผมก็เลยขายของซะเลยว่าฟรีแจกฮีโร่ยกเซิร์ฟทุกตัว เนี่ยผมก็เลยพูดไปแบบนี้ ถ้าทุกคนไม่ถูกใจไงก็สามารถกดไลค์ได้นะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเพจสองนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะไปทำกิจกรรมนี้และได้ฮีโร่ฟรีทุกตัวกันนะครับ ถ้ามันได้ทุกตัวหรือว่าไม่ได้ทุกตัวเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมก็ไปกดเนี่ยกดดูแล้วนะมันไม่มีมันไม่มีบอกนะครับว่าของรางวัลเนี่ย มันได้อะไรบ้างนะครับก็ถ้าใครนะครับรับของไม่ได้นะครับอันนี้คือจะบอกทุกคลิปเลยนะว่าถ้าใครรับของไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะอ่าไม่ใช่ก็ต้องลบกล่องข้อความนะครับของในกล่องข้อความให้หมดก่อนนะ ทำให้กล่องข้อความมันว่างอ่ะแล้วค่อยกดรับนะครับมันจะรับได้นะครับผมส่วนนี้ก็อย่าลืมไปเชียร์ทีมไทยกันด้วยนะครับคิวก็ตามนี่นะแฟตตอนเที่ยงเนี่ยตอนนี้เลยนะครับอย่าลืมไปเชียร์ทีมไทยนะครับเพื่อได้แชมป์ เอ ซี สองพันยี่สิบสองด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ของรางวัลเยอะๆนะส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกี่รอบแล้วเนี่ยไว้เจอกันตอนที่สองบ๊ายบายจ้า